สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับกับผมแพร์เตนาหนามคนเก็บเหรียญนะครับวันนี้จะขอพาพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านว่าจะเป็นปีพศอะไรติดดูหนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สาคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกจุดที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่านสำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้เป็นผ้าเส้นใหญ่นะครับท่าน ไ้มาก็สองเดือนก่อนแล้วครับท่านสำหรับเรียนนี้นะครับท่านพอจหาเจอได้คนเล่นเอาหูอื้อทีเดียวนะครับท่านสำหรับเรียนสิบบาทพระเ้นใหญ่ปีประนี้นะครับนี่ครับเนี่ยความสวยงามครับแต่ยังไม่ได้ทําการล้างกับความสะอาดอะไรเลืมครับสําหรับเรียนนี้ครับท่านคือไม่ค่อยมีเวลาครับท่านทำงานปด้วยนะครับนี่ครับมันก็เลยมีเวลาที่ทําการล้างกับท่านเห็นรอยดาปีชัดเจนนะครับท่านสำหรับอยู่ด้านในสีทองนี่ครับก่อยไปเลยครับแบบนี้ล้างออกนะครับท่านผมจะลงคลิปบอกพี่ๆีเพื่อนน้องอยู่ว่า วิธีการล้างเหรียญจะล้างยังไงแบบไหนแล้วจะบอกอธิบายให้ละเอียดยิบเลยครับท่านรอคิดต่อบอะไรกันนะครับเรามาดูลักษณะของเหรียญครับแบบนี้จะเป็นเหรียญแบบไหนครับท่านลักษณะของเหรียญเป็นเล่มแบบสองสีตัวติดนะครับท่านชูเปอร์นิกเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสีทองล้วนๆเลยนะครับสำหรับสีทองจะกลายเป็นสีดำปีแล้วกัท่านเพราะว่ายังไม่ได้ทำการล้างอย่างบ้านเลยครับท่านสำหรับตัวหนังสือเนี่ยหู้สึกจะบางไปนิดครับเออนู่นครับตรงเหรียญนี้ครับ ดูใกล้ยิ่งเห็นชัดเจนนะครับท่านภูมิพลอรุณเจเดชหรือเบื้องหน้าพงท่านส่วนด้านหลังก่อรัชการที่เก้าครับท่านโอ้โหกับสวยงามมากนะครับท่านรัชการที่เก้าบาลงมารูกพงท่านดูสิครับนี่ไล่จากด้านล่างมานี่ครับดูครับด้านล่างไล่ขึ้นมาด้านบนนี่ครับอืมชัดเจนมากครับเบื้องหน้าพงค์ท่านครับแล้วก็พระเศียรองท่านแล้วก็ไล่ลงมาด้านหลังนี่ครับท่านเห็นรอยบุบรอยบี้อยู่รอยขีดขนยูเยอะพอสมควรนะครับท่านสหรับ รวมวุ้ลพงทันเนี่ยเหรียญนี้นะครับท่านก็รู้สึกว่าจะมีการสืบลอยอยู่พนสมควรครับแต่ไม่ถึงกับอะไรมากมายครับท่านเดี๋ยวนี้ครับมาดูกอบเฟืองเหรียญนี้ดีกว่าครับว่าเป็นไงมั่งครับดูใกล้ไปเลยครับดูไก่แล้วมันมองไม่คัดเดนนี่ครับขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้รู้สึกใจโอเคอยู่นะครับเนี่ยมีรอยบุบระบี้อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับท่านไม่ถึงกระมกงามอะไรเลยครับไอ้ทุกเหรียญทุกปศนั้นมีรอยบุบระบี้หมดครับถ้าที่ผ่านกันชัยแล้วครับจะลืมว่ามันจะหลุดมือโดน หล okay, so yes. okay. okay. so ุดม like ือลงพื้นบั่งแล้วก็โยนเศ่กระถางซื้ใส่กระหอกอะไรก็แล้วแต่ครับใส่ถุงอะไรก็แล้วแต่ครับดูครับขอบฟนเสัาเรียบเรียนนี้รู้สึกว่าจะโอเคอยู่ครับสวยงามกากนะครับท่านสมบูรณ์แบบทีเดียวครับแต่ก็มีอยู่นะครับไม่ใช่ไม่มีอย่างจุดนี้ครับรู้สึกว่าจะบุกใหญ่พอทุกคนแล้วก็จุดนี้อีกนิดหนึ่งครับไล่ลงมาอย่างนี้ครับโอเคอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีครับเรามาดูด้านหลังครับเป็นปีผสอะไรนะครับนี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยเห็นต้องดูใกล้เดีวกว่าครับนี่เห็นชัดเจนครับนี่ครับประเทศไทยครับอักษรบิวสามตัวที่ขยู่นี้นะครับท่านสำหรับตัวที่สี่หางออกมาดีเหนือนะครับท่านสําหรับพระน์เส้นใหญ่เนี่ยอักษรบิวจะอยู่ชิดกันอยู่สามตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งหางมาอม่พอสมควรครับท่านพอสองศกันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับท่านสองห้าห้าเจ็ดนี้ไม่ได้ติดอยู่เนืนสีบ่บรรดับที่หายากนะครับท่านผลิีเยอะพอสมควรน,นะครับเนี่ย สำหรับปี2557นี่เท่าที่ผมดูมองดูคู่มืออยู่นี่ครับส่วนตรงกลางนี่คือวัดอรุณราชวรารามครับท่านวัดอรุณดูสิครับมีการสึกหล่อไหมไม่มีครับสวยงามทีเดียวนะครับท่านก็มีอยู่นิดๆหน่อยๆครับจนไปเจดีย์นี่ครับมีการสึกหล่ออยู่นะครับเหมือนกับถูกรอยขูดขีดอะไรเยอะพอสมควรนะครับท่านต่างหูไม้นี่ไม่มีเลยนะครับท่านแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาครับท่านดูสิครับแม่น้ำเจ้าพระยาจะล้นไม่ล้นแหล่อยู่แล้วครับนี่ตรงนี้ครับนี่ครับจะล้นไม่ล้นแหล่อยู่แล้วนะครับ ในล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอัลลีบินครับนี่ครับท่านสังเกตดูเหรียญนี้ไหมครับว่าผิดปกติตรงไหนไหมฝั่งนี้รู้สึกว่าฝั่งนี้จะรอยนูนขอบฝั่งนี้จะนูนกว่าฝั่งนี้ครับท่านนี่ครับนี่ครับสังเกตดูรับฝั่งนี้จะบางกว่าฝั่งนี้ครับนี่แหละครับเป็นเหรียญที่นักสะสมต้องการแบบดีนะครับท่านสังเกตดูที่ดีเลยครับท่านว่ามันเป็นแบบไหนนะครับนี่ครับ สำหรับปีพศ2557นี้นะครับท่านของกว้างของเหรียญอยู่ที่เท่าไหร่ดูครับของกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก8.5กรัมน,นะครับท่านจำนวนการผลิตน,นะครับอยู่ที่74ล้าน2 9 9 0 0 0เหรียญน,นะครับท่าน74ล้าน2 9 9 0 0 0เหรียญน,นะครับท่านในระดับดุลซีนั้นเขาให้อยู่ที่นั่นละ50บาทเท่านั้นเองครับท่าน74ล้าน ในระดับเบนซีห้าสิบาทเลยนะครับท่านส่วนเหรียญที่ผ่านกันใชเหรอครับตกอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยตกอยู่ที่เหรียญละสิบห้าบาทถึงยี่สิบาทเท่านั้นเองนะครับแต่จุดซื้อขายเนี่ะมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นสิครับอยู่ตรงนี้ครับที่ขอบเหรียญฝั่งนี้ใหญ่ส่วนฝั่งนี้ที่เป็นเลขสิบเนี่ยสิบบาทเลขสิบบาทใหญ่เนี่ยสิบบาทไทยสิบบาทอัลบิกเนี่ยเลขครับนี่ละครับจุดซื้อขายอยู่ตรงนี้ครับคือด้านบนแล้วก็ด้านล่างแตกต่างกันอย่างมากเลยครับท่านเรามาดูด้านนี่ครับเช่นกันครับ นี่ครับบนตระเสินวงชันนี่บางนิดเดียวครับส่วนดูด้านล่างนี่ที่ปลายเลียกเก้ามานี่ครับใหญ่ครับนี่นะครับจุดซื้อขายอยู่ตรงนี้นะครับถ้ามีแบบนี้นะครับหนึ100่งร้ยถึงสองร้อยบาทนักสะสมให้เต็มเต็มเลยนะครับ